สวัสดีครับนักศึกษาทุกท่านวันนี้พบกับโครงการติว N-Net ออนไลน์กับกศน.อำเภอเมืองชลบุรี สาระการประกอบอาชีพวิชาช่องทางการอาชีพระดับมัธยมศึกษาตอนต้นโดยนายสุรเชษฐ์ ชื่นเผือกตำแหน่งครูกศน.ตำบลหนองไม้แดง ข้อ 1 อาชีพรองมีจุดที่แตกต่างจากอาชีพหลักในข้อใด 1. มีรายได้ไม่แน่นอน 2. มีรายได้เป็นประจำ 3. ต้องใช้ปัจจัยในการผลิต 4. ใช้ทุนใช้เวลาและสถานที่ในการผลิต เฉลย ข้อ 1 ไม่มีรายได้แน่นอน เพราะการประกอบอาชีพรองทำให้มีรายได้ไม่แน่นอน และไม่มั่นคงต่อการดำรงอาชีพ ข้อ 2 การโฆษณาประชาสัมพันธ์จะเป็นการวางแผนในข้อใด ข้อ 1 การวางแผนเกี่ยวกับราคา 2. การวางแผนการจัดจำหน่าย 3. การวางแผนผลิตและบริการ 4. การวางแผนส่งเสริมการจำหน่าย เฉลยนะครับ ข้อ 4 ครับ การวางแผนส่งเสริมการจำหน่าย เพราะจะทำให้ลูกค้าตัดสินใจเลือกซื้อสินค้า และสามารถเพิ่มยอดขายได้อีกด้วย ข้อ 3 การศึกษาพฤติกรรมในการซื้อของผู้บริโภค เป็นขั้นตอน ในข้อใด 1. การวิเคราะห์ตลาด 2. กลยุทธ์การตลาด 3. แนวคิดมุ่งการตลาด 4. การแบ่งส่วนการตลาด เฉลย ข้อ 1 การวิเคราะห์ตลาด เพราะบริษัทมีการทำแบบสำรวจพอได้ข้อมูลแล้วจึงผลิตหรือปรับปรุงสินค้า ข้อ 4 การที่น้ำมันขึ้นราคาไปสูงมาก จะเป็นปัญหาในข้อใด ข้อ 1 ปัญหาด้านสินค้า 2. ปัญหาด้านตลาด 3. ปัญหาด้านการบริการ 4. ปัญหาด้านพฤติกรรมของลูกค้า เฉลย 3. ปัญหาด้านตลาด เพราะราคาขึ้นอยู่กับราคาตลาดโลก ข้อ 5 การวิจัยตลาดเป็นการค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับข้อใด 1. สินค้า 2. บริการ 3. ลูกค้า 4. คู่แข่ง เฉลย 3. ลูกค้า เพราะจะได้ตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ถูกจุด 6. ข้อใดไม่ใช่การวิจัยการตลาด 1. เหตุจูงใจที่ทำให้ซื้อสินค้า 2. ความต้องการของผู้บริโภค 3. การวิเคราะห์แหล่งเงินทุน 4. การวิเคราะห์ต้นทุนในการขาย เฉลย 3. การวิเคราะห์แหล่งเงินทุน เพราะไม่ใช่การตลาดเป็นการหาแหล่งเงินทุนมาลงทุน 7. ข้อมูลที่ได้จากการศึกษาพฤติกรรมของผู้บริโภคนำไปใช้ในข้อใด 1. สำรวจตลาด 2. แบ่งส่วนการตลาด 3. กำหนดขนาดตลาด 4. วางแผนทางการตลาด เฉลย 4. การวางแผนทางการตลาด เพราะตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ถูกต้อง ข้อ 8 ผู้ประกอบการจะพัฒนาธุรกิจได้ต้องทราบถึงข้อใด 1. อายุเพศ 1. อายุและเพศของลูกค้าการคิด 2. ฐานะและการศึกษาของลูกค้า 3. ความต้องการและพฤติกรรมในการตัดสินใจของลูกค้า 4. สถานการณ์คู่แข่งและราคาของที่จับต้องได้และไม่ได้ เฉลย 3. ความต้องการและพฤติกรรมในการตัดสินใจของลูกค้า เพราะจะทำให้ยอดขายสูงขึ้น 9. การพัฒนาอาชีพมีประโยชน์ต่อชุมชนอย่างไร 1. ลดต้นทุนการขนส่ง 2. ทำให้ครอบครัวอบอุ่น 3. มีการประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่อง 4. ขยายตลาดกว้างขวางขึ้น ทำให้พัฒนาธุรกิจชุมชนเจริญเติบโต เฉลย 4 ขยายตลาดกว้างขวางขึ้นทำให้พัฒนาธุรกิจชุมชนเจริญเติบโต เพราะเป็นแนวทางหนึ่งที่ทำให้ลูกค้าเข้าถึงสินค้า ข้อ 10 การวิเคราะห์สภาพปัญหาในการประกอบอาชีพควรเริ่มจากข้อใด 1. อะไรคือปัญหา 2. เกิดปัญหาขึ้นเมื่อไร 3. สาเหตุของปัญหา 4. เกิดปัญหาขึ้นที่ไหน เฉลย 1. อะไรคือปัญหา เพราะผลิตและจำหน่ายจะได้แก้ปัญหาถูกต้อง ก็จบแล้วนะครับสำหรับการติว N-Net ออนไลน์ พบกันใหม่ครั้งหน้าโชคดีในการสอบ สวัสดีครับ